อันนี้คือโรงน้ำชา100ปีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับ ว่ามันทำไมมีอายุได้ถึง100ปีเพราะอะไร เดี๋ยวไปชมข้างในนะ ว่ามันมีอะไรแปลกประหลาดพิสดารไหม อันนี้ก็ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นประมาณนี้ เนี่ย เป็นโรงน้ำชา100ปี นี่ครับมากินน้ำชากัน
客人多多的多，很多很多。
โรงน้ำชา100ปี มีระเบียงนะครับ นี่มากินที่ระเบียงได้ นะครับ ไม่เห็นอะไรเลย โรงน้ำชา100ปี เป็นเช่นนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่ถอดรองเท้า มีเล่นดนตรีด้วยนี่ ขิมขิมขิม นี่ครับ นี่คืออาหารของโรงน้ำชา100ปี มีแตงโมด้วยนะครับ